พี่กี้พร้อมไหม
พี่พี่พี่กี้โอนเงินตามไป
พี่กี้ครับ
ครับ
ไป
ไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่กี้นั่งรถตามไป
<laughs> มามาลงมาเลยถึงแล้วพร้อม
โอ๊ย
<laughs>
หนาว
กล้าดียังไงใส่ขาสั้น
บอสครับ บอสครับสู้ๆครับ
เฮ้ย
เป็นกำลังใจให้ครับ
อย่าสิไปด้วยกัน
เป็นกำลังใจให้ครับบอส
หมายถึงว่าวงก็วิ่งตามขบวน
ไป
มือขึ้นแล้วหมุนหมุน
มุก เออ warm ให้หน่อยช่วย warm หน่อย
ชูมือขึ้นโบกไปมา
วอ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
วอร์มเสียงแล้ว
ฮะ
วอร์มร่างกาย
อ๋อ warm ร่างกายเหรอ
อุ๊ย
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือตรงหมุนไปรอบตัว
ควันออกปาก
ไปเข้าห้องได้แล้ว
ไป